สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อยู่โรงแรมนะคะ ตอนนี้พาพ่อกับแม่มาทานข้าวเช้า ชั้นหกโอ้เจอใคร
เกียร์ขนาด
เบาโน เพชรชิด
แม่เจ้าอย่ามาตัว
อันนี้แม่น้ำโขง ทั้งพุ่นบ่ลาวบ่ทั้งบ่ประเทศลาวเนาะทั้งพุ่นเนาะ
ฮะ แม่
อ้าวสู้ตัวละลาว
บอกให้อยู่เงียบๆบอกให้อยู่เงียบๆอย่าปากยังวะ
สมเพิ่นละลาว เออ
นี่ก็เล่ากันแล้วเว้ย
ลาวคือกัน พี่พี่พี่ตายายกินแล้ว เรียบร้อย
คู่อะไร
กินกาแฟ
เอาคุยกันตอน
เรียบร้อย
อยู่
ไม่ไม่ไม่หรือหรือคิดอะไร
อ๋อเจ้าหนังคู่แบบไหนเจ้านะไม่ถึงเจ้าถามก่อนนะ
เบ๊ะเบ๊ะ
มากี้
ฝันดีอยู่บ่
อ่า
บ่หูเมื่อเลยนอน
เอาแต่วันนี้เราเป็นคู่นะมาถึง
ฮะ
ตัวเดียวเลย
มาถึง มาถึงที่พัก
รับแซบบ่
อืม
มาถึงที่พักนี่เห็นเป็นคู่นะ
นอนรับแซบขนาดยาพาปะ
ได้ยินแต่พอตู่ระวังระวังลาย
จังหวะ
ไปหาป่า
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ฮะ
ประตูว่าลายไปหาตึกป่า
ไปแล้วพี่น้อง มาขิงเรานะครับ
บ่
ไม่ได้ยินว่า
มากวนเรา
เว่าเรื่องไปเอาป่า
ไปแล้ว
บ่ สงสัยขึ้นฮอดบ้านแล้วอยากไปตึกปลาแล้ว
นี่เลยครับก็ เฮฮานะครับผม
ยาพา สิไปเที่ยวไสมื้อนี้
จักแล้ว
ฮะ
อันอยู่ฟังใด
พี่พี่พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ลาวทั้งพี่ฟังพี่เพื่อนบ้านเฮา
ฟัง หมก
เฮาอยู่มุกดาหารเฮานะ
จังหวะ
ยาพายังงงอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี จักอยู่ไสตอนนี้
จักไปจะไหนไปจะไหนไอ้
ยังงงอยู่ จักเราอยู่ไสนี่แล้ววะ
สวิงมาก่อน
บอก
ฮะ
มืดไปมา
เหมือนเรา นั่นมาเขามาเราไปครับอีกหมองนึง
ฮะ
เราไปพักอีกหมองนึง
พัก พักคนละหม่องกัน
ไปก็ไป
ครับคุณยายฮันนี่
เออสอนนะ
เบะเอาสวิงมาสอนเบิ่งว่าสิมีปลาอยู่บ่ ฮะ
ว่าจะ
บ่อยาก
มาแค่สนามยังไง
อิหยังเกาะ
ลองไปนั่งดูว่า
พูนเด้พูนเด้สะพานเด้ เจ้าเห็นอยู่บ่แนมไปไกลๆสะพานพูนเด้เฮานั่งอยู่
โอ้
เออเจ็ดกิโลพุ่นมาฮอดพี่น่ะ
เดี๋ยวนั่นเนาะ
เออไกลๆพุ่นล่ะ
เดี๋ยว
อู้ลมเย็นคัก
มันจะเกิดอะไรมองขายของเขา ฟังแม่น้ำโขงเลยเนาะ ฟังดี ใส่น้ำปลาบ่มียุง
ไม่อยากไปเที่ยวลาวป่ะเบ๊
บ่มียุงมีหยังแล้วนี่ฮะ
ว่าจะถามไปเที่ยวลาว
บ่ บ่อยากไป
ถามไปกับบอไว้เนาะ
ซาว่าสิพาไปเที่ยวลาวว่าติเนาะ
ไปเบิ่งดูบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดคือบ้านเรา
เอ้าคือกันนะลาวกับไทยเป็นพี่น้องเดียวกันเนาะ <laughs> อีหลีหั่นแหละ สิไปมีหยัง บ่มีธุระหว่า
ไปเลาะเบิ่งกันเนาะ
เขามีญาติที่หออยู่หั่นไปอยู่
พาไป หาหน่อไม้หาเห็ดตัวยาม
บ่มันบ่แม่นยามหาหน่อไม้ เจ้า
ฮอดยามมันพู้นล่ะ
เออแม่นอยู่ดอกเฮ็ดพอก็หลายเด้ฟังน่ะ
โอ้ย
ฟังลาว
ที่เขาจะเอามาขายนะบ่
แม่น
พอต้องไปพูนบ้านเราหลอนพูน
กัมพูชา
โอ้ยไกลโพดอันนั้นบ่อยากดอก
พอเขาค่ะ เอามาขายโลละสิบบาทเก้าบาท
อ่าอ่ามันไกลโพดอันบ่อยากบ่อยาก
เอาไปเอามาเป็นถังเป็นถัง
อืม
คักอยู่บ่พามาเที่ยวนี่ยาย
คักอยู่
อยากไปเที่ยวไสมื้อนี้นะ
ฮะ
อยากไปเที่ยวไส
ไม่จักแหละเนาะอีเพิ่นบ่จักก็สิไป
พระเอกของซ่องมาแล้วบัดนี้
เออ
แล้วธุระแล้วสิพากันไปเที่ยวไสบัดนี้
จักสิไปเที่ยวทางไหนแล
ไป้ผาแด่นบ่สกลเนาะพุ่นบ่เคยไปอยู่บ่
ว เออไปทางนี้ล่ะ
ฮะ
ไปทางสกลทางเขตเฮาพุ่นล่ะทาง
ทางเมือเนาะ พายายไปผาแด่น
เมื่อย
โพเจ้าเคยไปแล้วบ่ผาแด่น
ไปแล้ว
พาจีนไปทัศนศึกษาเนาะ เดี๋ยวพายายไปยายยังบ่เคยไป
โอ้ยบ่แม่นขึ้นยาก
อีเบะเรายังบ่เคยไปพาเราไปมื้อนี้บัดเมื่อหั้นนะเฮาแวะ
อันนี้
เออเออผาแด่นน่ะพาไปเที่ยวสกลนครเนาะ
เพราะว่าหั่นล่ะบ่ทันได้เห็น
มันมีรถขึ้นไป เขาบ่ได้เฮาขี่รถขึ้นไป
เขามีรถไหนเขามีรถรับส่งเนี่ยรถเขาก็จอดใกล้
เออ <coughs> แม่น
รถเขาส่งไปเขาเอาลงมาเขาก็เอามาส่ง
เออ
ไปเห็นไหม
ขี่รถขึ้นไปว่าไหม
เออ มีรถบริการ
แกสลับ
เดี๋ยวพาพ่อกับแม่ไปเที่ยว ก่อนกลับบ้านนะคะ เอฟ ซี
ทางไหนทางสกล
อะ
ที่สกล
สกลพุ้นละทางเมืองเฮาพุ้นละ จังพาไป รับวิตามิน ตากแดดรับวิตามินก่อนตอนนี้
ทางอีหลีแหละยุ่งมีจักตัวเนาะ
เออ
ลมพัดลมดี ใกล้น้ำ
อันเดอีโพเรายังจำได้ได้ว่าเฮานั่งอยู่พุ่น
เออก็นั่งอยู่พุ่นล่ะ
ประเดี๋ยวนี้ไปเห็นสะพาน พุ่นสะพาน
แนมเป็นสะพานเลยประจำได้
อืม
อีกแนวอยู่บ่ได้ โอ้น้ำ
สวยงามมากค่ะ
น้ำโคก
เห็นไปนั่งกินข้าวหน่อยมา
น้องจิโกมาทักทายปู่ย่า
เลยอ่ะ เรื่องของสะพาน
ดูอยู่ใช่ไหม
ครับดูอยู่
ดูแหละพาไป
เบิ่งรถเขา
จุดสั่น
บอกคือแล่นหัวไปฟังเฮาตัวนั่นว่ะ
อ๋อ
เออเออเออ
ขนส่ง
อ๋อข้ามข้ามสะพานนะครับผม
ขนส่ง เออรถพ่วง
มี
รถพ่วงแก่ของไปโอ้ไปส่งฮอดจีนฮอด
มีครับ
โอ้ยนั่นนั่น
เพราะว่าคนน้ำบ้านเนี่ยเขาไปส่งรถพ่วงไปส่งของ
ต้องขับคนละห้องนกใส่ใส่ใส่
กูแล้วกายเวียดนามพอเองไปขน
ใส่บัตรตองนกใส่บัตรไอ้
รถพ่วงมันไปส่งของ
ใส่บัตร เออคู่ปลอม
กูแล้วไปส่งฮอดเมืองจีน กายเวียดนามแล้วก็ไม่จีนเลยมาทางกายเนี่ยข้าม ข้าม
ยังเลยยังบ่เห็นกันเลยค่ะ เพิ่งเห็นกันกับลูก
เพิ่งเห็นกัน
ตื่นเด้
ยายพายังบ่เห็นลูกอยู่มา
เห็นเห็น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วก็นอนอยู่นะบ่
แอบถ่ายนะคะตอนนี้แอบถ่ายแอบถ่ายคนดังนะคะตัวนี้
ต้ม
นั่นแหละ
ต้มต้มเนี่ย
ลงหนาลงหลังลงหนา
ว่าบ่ขาดเพราะว่าเบิ่งรถมันไกลกันมันไกลกับหัวอยู่แล้ว ครับ
กินแล้วบ่ครับ โอ้กินได้กินแล้วบ่
กินแล้วกาแฟ
สะท้อนแสง เอาเขี้ยวมากเขี้ยวมากเขี้ยวมากอยู่สั้นดาดฟ้าไม่ไม่ธรรมดาเด้อยายพา
ถ้าเที่ยวดูๆด้วยค่ะเจ๊นั่งรถไกลๆไปดู
เราตัวไก่หวานมันละเมื่อย
บ่ไกลดอกซับนี่
ไอ้ธรรมดา นอนตัวเดียวสิแจ้งพอเรา
เฮ็ดหยังยาย
โทรศัพท์ค่ะ
เบ้
พามาเที่ยว
เดียวแล้วว่าเราไปตึกป่า
power bank เอา power bank ข่อย
เดียวเลข
ปานตึกปู
ปู่ผ่องกำลังเมามอยยาพานะคะ
เรียกถาม ถามบอก
เอา
ผู้ใดฝัน
แล้ว
แสดงว่าเพิ่นละเมอ
มันรับละเมอไปตึกป่า
ละเมอละเมอละเมอว่าไปตกปลายาพา
น่า
ธรรมดา
จะรุ่งเป็นสี่เป็นสอง
เจ้าอย่าเก็บออกเด้ของข่อยล่ะ
ได้แล้ว
สิเคี่ยวหมากแล้วบาดนี้ยาพา
เออเอาละ
คิดหมากก่อนพี่น้องเอ
เราเดียวเลข
เออเอาเคี่ยวห้มากเคี่ยวหมาก
ย
คนละเสียง
บ่ได้ธรรมดาเด้อเคี่ยวหมาก
อดบ่ได้ละคิดหมาก
คนละเสียง
อยู่สั้น
ต้องได้ยำแล้วสั่นหา
ลูกเขา
ดาดฟ้าพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง
ว่าเจ้าหมากกันอยู่บ่ได้บ่ได้
อย่างอื่นลืมได้นะคะแต่หมากพลูนี่ลืมไม่ได้นะคะยาพาไม่มาด้วยนะคะถ้าถ้าไม่เคี้ยว
กูเห็นขึ้นเป็นเขาบ่รู้ลมบ่
แล้วเขาฟังเขา
เขาบ่รู้ลมแม่นบ่
คือแม่
คิดว่าแมนแมนค่ะพี่
ก็เป็นตัวนั้น ไปหอดอุดร
จ้ะเขาบรรลือลม ขึ้นไปกับมีพญานาคองค์หนึ่งองค์สูงเลย พญานาคเขาบรรลือลม ปูไปขึ้นไปยังมีพญานาคองค์ใหญ่องค์หนึ่งเขาบรรลือลม
เขียวมากแล้ว เย็น เย็นแห้งบ่เบ้ เบ้ เย็นอยู่ เย็นมาก กูนะเรือ เห็นอยู่บ่เรือข้างใต้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
กินได้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของยาพา
ว่าเป็นน้ำไหลเขา
family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ